สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย ตอนนี้นวล พารวยกะมาที่บ้านอาจารย์ปานี่ค่ะมาตามตัวเลขแนวทางไปฝากพี่น้อง FC อาจารย์ปานี่งวดที่แล้ว92โพ่งโยงอยู่พี่น้อง อาจารย์เพิ่นตัดออกเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นสิบ่ให้พลาดว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ตัดตัวใดเพิ่นสิเอามาทุกโตมาฝากพี่น้อง FC ให้ถืกบนล่างให้ได้ว่าซั่นพี่น้อง เอาไปฟังอาจารย์เว้าให้ฟังว่าเป็นหยังคือตัดออกเลขตัวนั้นเนาะค่ะ แล้วงวดนี้มั่นใจซ้ำใดเนาะค่ะ ไปฟังนำกันค่ะ
อันนั้นยก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงเนาะงวดที่ผ่านมาครับ
ทุกผู้ทุกคน โอ้งวดที่ผ่านมาเนี่ย งวดเสียเลยไหม
หัวเสียบ่ครับ
ให้ตา52 82 51 52 53 81 82 83อันเก้าอัน92เพิ่นบ่ให้เขาเจ้าไป
แต่ว่ามีอยู่บ่ครับ
ผิดแต่ว่ามีอยู่ในสูตรนี่เห็นอยู่นี่
เฮ็ดในสูตรไว้อยู่
ในสูตรนี่สายล่างอย่างเดียวนี่ขีดไว้เบิ่งดูหนึ่งขีดสองขีดสามขีด
ครับ
บุ้ย 92พุ่งโยงอยู่บ่ได้กลับ
สี่ขีด เนี่ย 92เนาะ
ครับก็บ่เป็นหยังครับงวดนี้เอาไหมเนาะอาจารย์เนาะ
เอาไม่เอาไม่
งวดนี้เอาไหม เสียใจอยู่ก็ยังว่าขอโทษขออภัยนะเจ้า FC ทุกท่านทุกคนก็ได้
ครับมันก็
ปากก็บ่ได้เจ้าของก็ได้
เลขคำนวณมันก็เป็นจังซี่แหละครับมีเขามีหลุดครับ
นี่ มันคิดผิดพลาด ไปเลยแม่โอ้เอาบ่เป็นหยังดอกว่าจันดอก เพราะมันเป็นวันที่17เด้อ
แม่น
มันก็ไปย้อนขึ้นอันวันที่16บ่านี่กว่ามันน่ะ
มันเลื่อน
มันย้อนขึ้นวันที่16เบิ่ง
ไปมือนึง
ถ้าคำนวณย้อนมาเนาะ เนี่ยวันที่16เนี่ย วันที่16 29 16 23 30บ่ออก2992เลยเนี่ย
ถ้ามันเฮ็ดตรงมือสิบ่มีผิดเลยเนาะ
ครับมันตรงมือก็สิบ่ผิดพลาดมันดอกมันบ่ตรงมือมัน
ครับ งวดนี้บ่เป็นหยังดอกงวดนี้ตรงมือครับงวดนี้
งวดนี้บ่เป็นหยังดอกที่ เราเบอร์โทรลงน้ำแน่นั่น
งวดนี้ตรงครับ
จุ่มหาข้าเจ้าลืมจุ่มนั่นข้าเจ้าโทรมาหาสายแล้วเมื่อนี้ <laughs> เอาเลขวิ่งเฮ็ดจังได๋เก่าเลขวิ่งก็อาจารย์มาสั่นก็เจ้าว่า
ครับ
จำได้บ่ล่ะ098
098
098 116
116
8595นั่นล่ะ
8595
เป็นอย่างนั้นล่ะรายการมันก็ได้มันเลขคำนวณมันก็มีจังซี่ล่ะ
มันก็มีเขามีรถเนาะอาจารย์
ก็บ่ได้ว่า งานกันเนี่ย
นี่เด้มันออกอยู่นี่เด้ งวดว่าไง
มันออกอยู่นี่เนี่ยเทียที่สอง
มันออกอยู่บ้านหมายเลขโทรศัพท์อาจารย์เนาะ
หมายเลขโทษนี่เทียที่สองนะ
โอ้หาเก้าหาเลย
เลขรถบานนี้เลขรถอาจารย์ฝันเกี่ยว ถือเบิด
ถือเงินมันบ่ครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เลขรถคันนั้นมัน529 ฝันเกี่ยวเพิ่นน่ะ บาดนี้ <laughs> ไปซื้อให้เพิ่นเบิ่งอยู่ ซื้อเอาแน่นี่ว่าซั่นอยู่วัดน่ะ
เออ
มันบ่ซื้อบาดบนนั่นก็ได้
นั่นเด้
บาดอันนั้นคือกันแม่นเบิดบ่ <laughs> ถือว่าบาดบ่เขาแต่สองตัวเดียว
งวดนี้
ของเราก็ได้
งวดนี้อาจารย์ฝันไปครับ
งวดนี้
มีเลขฝันประกอบบ่ครับ
เดี๋ยวสิบอกที่หลังอีกเที่ยนึงรออยู่รอจังหวะอยู่
จ้า
ฝันแล้วก็บ่เป็นนั่นดอกงวดนี้แต่ว่ามันก็
โอ้ครับ
เพิ่นว่าสิพากันเดามือ เกตคำว่าหนึ่งหันเพิ่นหนีมาหน้ารักหนีมาหน้าก่อนลืมคืนพ่อ ผู้เพิ่นสิพาเอาอันน้ำต้นไม้นะขูดเอาน้ำต้นไม้นะ
โอ้เพิ่น เอาว่าเพิ่นเลขขอจากภูมิเนาะ
พอจากพุ่มนะพอก็เคยเข่าคือกันกับพลาดแต้มเดียวนั่นกันก็ได้เพี้ยนก็ได้ม่วนนั่นนะ จะว่าเมื่อใด ก็บ่ท่านพ่อเพิ่นอีกก็สิส่วนเพิ่นอีกอยู่
ครับ
เพราะว่ามันออกมือวันที่ใดวันอังคารแต่ว่ามันเป็นวันพระคือวันหยังบุ
ครับเลขออกวันอังคารครับ
บ้านพระจ้ะ
มือดับ
วันพระคือกันบ่
ศีลดับ
จ้ะ
ศีลดับ
เลขออกเดือนดับ
โน่เลขขี้แล้วล่ะข้างบนเลขขี้คือเก่า
อืม
บนมันขี้เห็นบ่อาจารย์
ข้างบนขี้คือเก่า
คันดับนี่มันบ่
ข้างบนแม่นอยู่ดอกแม่น
อันนี้ล่าง
บ่พลาดดอกที่มันเอาไอ้จังใดก็ให้พี่น้อง FC ไปวิเคราะห์มัน ได้มากตัวใด เรียกซื้อเอาเรียกดึงเอาได้ แต่ว่าเลขอยู่ในหันประกันหนึ่ง เลขติดหนึ่งซื้อรถเลขงวดนี้บ่ผิดหวัง
วันนี้รับประกันหนึ่งมันบ่อาจารย์
แล้วประกันหนึ่ง
ให้ยักเปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์
ห่วยให้ มันหนึ่งสี่ตัวเนาะ
อืม
ก็สิบ่มาล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ว่าหนึ่ง
อืม โอ้
โอ้อาจารย์ปานี่ประกันล้านเปอร์เซ็นต์เด้อครับงวดนี้
หนึ่งมาแห้งสี่ตัวไหม
เลขวิ่งเลข
หนึ่งครับ
วันหนึ่งกับมาสองเด้วันหนึ่งกับประกันสองให้
วิ่ง อื
อืม
ม
เจ้าว่าเน้นไปใส่หาสองมันเป็นเก้าสอง
พอเพื่อนเลขวิ่งนี่
<laughs>
งวดก้อนพุ่นเขาบ่ถึงเลขวิ่งเฮาอาจารย์
เข้ามาตลอดเรียกวิ่งนะยังบ่ท่านพลาด
โอ้เลขวิ่งนี่เข้าตลอดเนาะครับ
เข้าตลอด
เพียงแต่เลขจับคู่บ่ถึงเนาะครับ
เพียงแต่เลขจับคู่มันบ่เข้าเลขวิ่งนี่เข้า สองตัวมาตัวน่ะ
ครับ
เข้าตลอดอยู่
เลขวิ่งมาตลอดอยู่
แต่ว่าคัน อันผู้หนึ่งแล้วว่า อาจารย์ เลขมันส้นกันมันซื้อบ่ได้นี่ว่าซั่น ซื้อบ่ได้ก็ซื้อเลขวิ่งเอาอาจารย์วิ่งหาไปเลยว่าซั่นดอก
โอ้งวดที่ผ่านมาบ่ครับ
ว่าที่ผ่านมานะวิ่งหาบนหาล่างว่าซั่นดอกแนวก็ประกันไว้แล้วบนล่างมันบ่ล่ะ
ครับ
บอกเพิ่นนะก็เจ้าก็วิ่งเอาได้อยู่นี่ล่ะเพราะว่า ก็เจ้าอีหยังก่อน อันบาทหนึงได้เท่าไหร่บ่ ได้เห็น
บาทหนึ่งได้4 บาทถ้าเลข
บ่แม่นนั่นอัน ซื้อ10,000ได้4,000นะเขาบ่ให้เพราะ5,000
นั่นลด
เออ
เขาลด
เจ้ามือเขาน่ะเขาให้4,000บางเจ้าก็ให้5ว่าซั่นแล้วว่า เราก็ไปเอายังได้เก่าคน เราว่าจะเอาหาเป็นใหญ่เด้อว่าจะดอกอัน8นี่เบาไว้ว่าจะดอกอันก็เจ้าโทษมาเนาะ
ครับ
เมื่อนี้ให้1ตัวเดียว7ยังบ่ให้อยู่ที่7เนี่ยแต่ว่ามั่นใจ1หลายกว่า
แต่ว่าหนึ่งนี่มั่นใจหลายบ่อาจารย์ล้านเปอร์เซ็นต์
มั่นใจหนึ่งกับหนึ่ง นี่เลย
เขาเจ้ามาว่านี่เขาเจ้ามาว่าอัน
เลยที่ครับ
หนูได้9กับ3มาที่ว่าซั่น คัน9กับ3ก็มานอนเบิ่งเงินเนี่ย
จับใส่กันก็สิ
มันจับคู่ไว้แล้วนะ93ว่าถามาที่ว่าซั่นดอก
อ๋อ
ถามานะแต่ว่ามันสิเป็นคู่อื่น ถ้าเขาเจ้ามา9กับ3ถามาน้ำกันมันสิมาน้ำกันบอกเพิ่นนะ
อืม
บ้านนี้ ถามา3นี่มันสิเป็น37โลด
อืม
937โลดนี่ 937นี่
มันสิมาตรงๆมันบ่ครับอาจารย์ครับ
มาตรงๆเลย
ขันมาน้ำกันสิมาแบบนี้ออกใส่กันไปเลย
มาแบบนั้นเลย บอกใส่กันมันสิเป็น
อืม
ให้ว่าซื้อเป็นชุดกลับตัว6ประตูรถ
โอ้หกประตูไปเลย937นี่สิ
อันนั้นยังบ่พลาด เพราะว่าเขาเจ้ามา93 9กับ3มาน้ำกันบ่ อาจารย์ว่าบางครั้งกับมาว่าซั่นว่าบางครั้งกับมาน้ำกันถ้าบ่มาน้ำกันมันสิจับปู37นั่นเป็น937ว่าซั่นดอกซื้อ371จังซี่ก็ได้ว่าซั่นดอก713จังซี่ก็ได้
อืม
อืม
นั่นเป็นตัวเดียวกันอยู่ พอเฮ็ดจังไดหนึ่งมันก็มาอยู่แล้วบ่บ่นกะลางต้องมาหนึ่ง
รับประกันหนึ่งมาอยู่แล้ว
หนึ่งมาอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่ง
เนาะค่ะ
งานวันนั้นเราก็ว่าเราเฮ็ดอันตัวใดได้หลาย
เนี่ย หนึ่งมันได้สี่ตัวไหมเนี่ย เข้าคือจับเอาตัวเดียวโลดคือหนึ่งมา
มาแห้งหนึ่งมาแห้ง
มันชนกันสี่
สูตรของมันเนาะ สี่สูตรสี่สูตรเลยมันได้กับหนึ่งอันนี้กับหนึ่งอันนี้กับหนึ่งแสดงว่าหนึ่งเนี่ยเขาจับเอาใส่หนึ่งคันจะไล่หลักหนึ่ง
หลักมันบ่ สี่สูตร
นับตั้งแต่1 1 1 0 1 2 1 3 1 4ไป
คันเรียน 1 คูณ 19เรียน1คูณ19นี่สิบ่พลาด1คูณ19
เอาบ่พลาดขันมาหนึ่งนี่คือไล่หลักรถ
บ่พลาด
แม่น
อืม
ขันเฮาอยากซื้อหลายตัวนะอันนี้ว่ามันเป็น เลขหน่อยตัวเก้าตัวนี่เก้าคู่ที่มันติดหนึ่งมันก็มีแค่
อืม
สองตัวหนึ่งสองสองตัวหนึ่งติดหนึ่ง
มี15กับ 71
มี 1 5 7 1 1 5กับ5 1 7 1กับ1 7
ครับให้อาจารย์เล่าเบิ่งให้อาจารย์เล่าถือให้ในบัดนี้
นั่นแหละ เอา ไปเบิ่งรูปบัน
เอาเบิ่งอันตรวจสักวันเด้อค่ะ
วิ่ง1กับ7ประกัน1ประกัน1เนาะ
ครับประกันหนึ่งอาจารย์ว่ารถครับเวลานั้น
ประกัน1เอานี่
เขาสิ
จับใส่ตรงๆเลยอาจารย์ใส่ครับ
เอานี่
จ้ะ
ประกัน1ละ ว่านี่ประกัน1อาจารย์ประกัน1เด้ออย่าลืม เอาให้มันได้เด้องวดนี้ FC ก็ได้ แก้มัดขึ้นด้วย ให้ได้เงินได้ทองมาใส่ มันเข้าปีใหม่งวดที่2แล้วนี่
เม็ดในวิ่งบนล่างเนาะอาจารย์เนาะ
1กับ7นี่บนล่าง
แต่ว่าประกันหนึ่งมาแน่นอน
ประกัน1มาแน่นอน
ครับ
บนล่างเนี่ย 1 นี่มาแน่นอน
เจ็ดเป็นตัวร่องเนาะ
มาหลายกว่า7อีก 1นี่
จ้ะ
โอ้มันใจรักเนาะอาจารย์
1สิไปจับคู่ตัวใดก็แล้วแต่มัก1
ครับ
ให้ไปจับคู่เก่าเอาขันมันบอกเขามักในนี่ก็ไปจับคู่ใส่ตัวอื่น
โอ้ถ้าพี่น้อง FC เพิ่นมักไปจับใส่ตัวอื่นก็ได้ครับ
ก็บ่ได้ว่ากันนะโอ้อาจารย์มาแน่นอนนอนหนึ่งเฮามักใส่ตัวนี้ก็เอาใส่ตัวนั้นรถ ตัวให้ถือใจ ผู้ซื้อวันต่อไป
คันวิ่งนี่บ่พลาดแม่นบ่ค่ะอาจารย์
วิ่งบ่พลาดวิ่ง
ตัวเน้นตัวนักของอาจารย์เลข3ตัวมีตัวใดครับ
ตัวเน้นตัวนักก็937 715นี่ละ
937
371นี่ละ ซุ่มขีดตัวสีแดงคือเน้นเบิดทุกตัวแต่ว่าเน้นหนักที่สุดคือ937กับ371
937กับ371 อาจารย์มั่นใจ
เนี่ยตัวเน้นหนักกว่าหมู่
เน้นตัวนี้เนาะค่ะ
แสดงว่าเป็นตัวที่อาจารย์ชอบที่สุดเนาะ
ที่สอบที่สุดมั่นใจเลขตัวนี้ แต่ว่าบ่แน่ดิหนึ่งนี่ อาจจะเป่าก็ได้ดิ11อย่าลืมเด้อหนึ่งกันไว้ก่อน เพราะว่าก็บ่ได้ลงดอกแต่ว่าสิเว้าสู่ฟัง
เพราะว่ามาแห้ง
มีส่วนรุ่น11
ตัวหนึ่งมาแห้งเนาะอาจารย์เนาะ
เพราะว่าหนึ่งมันมาแห้งเด้หนึ่งมันมา4ตัวเด้ หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็น11ก็ได้เด้ล่าง หรือบนก็ได้ เห็นบ่สันอัน119
ครับ
อาจจะเอาตัวนั้นไปออกก็ได้ดิ
ครับครับ
บ่แน่อันนี้ป้องกันไว้ให้
ครับท้ายคลิปนี้มีอาจารย์ที่มีหยังบอกกับพี่น้อง
หาเทียม
FC ก็ได้เด้อครับ
ก็ที่ฝาก เจ้า FC ทุกท่านทุกคนล่ะ ให้พิจารณา อย่า โทษอย่าเครื่องอาจารย์ที่บอกไปหลายๆงวดก็ได้ส่วนเลขวิ่งนี่คือสิบ่พลาดดอกอาจารย์ก็ขอโทษขออภัย ส่วนที่ ผู้มีโชคก็ค่อยสิได้ที่ผู้ไม่มีโชคก็บ่ได้คืออาจารย์บ่มีโชคนี่ก็ อาจารย์ก็บ่ได้คือเห็นอยู่ไปซื้อน้องหานเนี่ย <laughs> เขาบ่ซื้อเขาบ่ขายให้ ถ้าซื้อมือสุดท้ายพะนะว่าน่ะ
นั่นก็อยู่ที่ดวง
ร้านน้องหานก็ได้
อยู่ที่ดวงเนาะครับ
ลาดวงบ่มีเห็นอยู่กับบ่เอา ขนาดพี่สาวบอกเลยมึงบ่ซื้อน้ำบ่อน9229บ่ กูไปซื้อแล้วเขาบ่ขายให้ถ้ามือสุดท้ายนั่นล่ะ ดวงไผดวงมัน ดวง FC คือกันล่ะต่างคนกับต่าง ดวงไผดวงมันเพิ่งบุญญาบารมี ของทุกคนที่เฮามีเทวดาสี่องค์ทุกคนที่มานักสมรักษาตัวเฮาเนี่ย มันก็ต้องขอพรจากสวรรค์ มาเป็นที่จังที่เพิง ทุกคนเด้อ ก็อาจารย์ก็มีความหวังให้ทุกคนแค่นี้ล่ะ เนาะ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อครับ
จ้าจ้า
ที่มาให้แนวทางครับ ครับขอบคุณครับ เอาพี่น้อง FC กันนี่แหละครับ คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์ปราณีครับ มักชอบตัวใดพี่น้องก็จังนำไปลงทุนเด้อครับบ่มักบ่ชอบกับ บ่เป็นหยังครับกับพานเนาะครับเนาะบ่มักบ่ชอบกับพาน เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมันก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้วิเคราะห์ให้ดีๆครับก่อนที่สิลงทุนครับ ให้ลงทุนอย่างมีสติเนาะครับ พี่น้องครับเอา
แม่น
ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ ครับ